ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ เข้าเว็บไซต์นะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบสิทธิ์การเลือกตั้งนะคะ ที่จะมีในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะคะ ซึ่งเป็นการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นนะคะ ตรวจสอบ สิทธิ์ เลือกตั้ง ตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่น ใช่ค่ะ ตรวจสอบผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นนะคะ ก็จะขึ้นเว็บไซต์ตัวนี้ เพราะว่าบางทีการพิมพ์ภาษาอังกฤษมันอาจจะยาวไปนะคะ นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปตรวจสอบค่ะ ก็จะเจอหน้าแรกเลยนะคะ ที่เราจะใช้หมายเลขบัตรประชาชน พิมพ์เข้าไปนะคะ ค่ะ ถ้าเราจะเข้าลิงก์โดยตรงนะคะ ที่จะไปตรวจสอบสิทธิการเลือกตั้งนะคะ ให้พิมพ์ตามนี้เลยนะคะ ก็จะยาวหน่อยนะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วเรากดค้นหาค่ะ ก็จะขึ้นเว็บไซต์ที่เราจะตรวจสอบสิทธิ์นะคะ ให้เราคลิกตรวจสอบผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นค่ะ ค่ะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าตรวจสอบผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ให้เรากรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เพื่อใช้ในการค้นหานะคะ ก็ต้องกรอกทั้งหมด สิบสาม หลักค่ะ เมื่อเรากรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักแล้วนะคะ ให้กดค้นหาค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นรายละเอียด ผลของการตรวจสอบของเรานะคะ รายละเอียดที่เราจะได้รับนะคะ เมื่อเรา คลิก ดูผลการตรวจสอบสิทธิการเลือกตั้งนะคะ ก็จะระบุการเลือกตั้งนะคะ ว่าเป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ จังหวัดอะไรก็จะตามที่เรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะคะ ประเภทการเลือกตั้งย่อยนะคะ ก็จะเป็นสมาชิกพร้อมนายกนะคะ วันที่เลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็มีการแจ้งชื่อเรานะคะ เขตเลือกตั้งที่เท่าไหร่นะคะ หน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่ แล้วก็สถานที่เลือกตั้งนะคะ จุดไหนนะคะ แล้วก็ ลำดับที่ในบัญชีรายชื่อนะคะ ก็จะแจ้งเราว่าเราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ สิทธิการเลือกตั้งก็จะเป็นมีสิทธิ์เลือกทั้งสมาชิกและนายกนะคะ ก็จะเป็นนายกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ หรืออบจ.นะคะ ก็เข้าไปเช็คกันได้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดพร้อมนะคะ แปลว่าเรามีข้อมูลนะคะ เมื่อถึงวันที่ ยี่สิบ เราก็ไปเลือกตั้งตามสิทธิ์ที่เรามีได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ